สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะวันนี้นะคะก็ต้อนรับเพื่อนๆนะคะเข้าสู่เช้าวันใหม่ของวันที่ 8 นะคะมิถุนายนพุทธศักราช 2564 ค่ะอันนี้เป็นเทปของวันที่ 8 นะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะหญิงก็นะคะนำสถานการณ์นะคะของบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมค่ะแล้วก็วันนี้นะคะหญิงจะพาเพื่อนๆนะคะไปอัปเดตสถานการณ์นะคะในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะวันนี้เราจะไปเที่ยวตลาดนัดซอยบัวขาวกันนะคะซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับตึกคอมค่ะเพื่อนๆนะคะก็จะเป็นตลาดนัดวันหยุดนะคะก็จะเป็นวันอังคารนะคะเพื่อนๆกับวันศุกร์ค่ะแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกวันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์นะคะสามารถนั่งรถจากจอมเทียนไปได้นะคะนั่งรถ2แถวค่ะเพื่อนๆค่าบริการก็10 บาทนะคะไปลงตรงสี่แยกวัดชัยมงคลค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้หญิงก็จะพาเพื่อนๆนั่งรถ2แถวไปกันค่ะวันนี้นะคะรถแท็กซี่นะคะก็พาเราไปทางเขานะคะสทรค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามีคนนะคะเหมาไปทางวัดพระใหญ่นะคะเพื่อนๆแต่ก็สามารถลงไปได้นะคะก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะเขาจะไปไหนก็ให้เข้าไปค่ะก็ค่าบริการ10 บาทนะคะก็อยู่ในแถวเดิมค่ะเพื่อนๆนะคะก็เอาให้เพื่อนๆดูค่ะเนี่ยนะคะเขาวัดพระใหญ่นะคะตรงนี้เป็นสี่แยกนะคะแยกใหญ่มากค่ะเราก็นั่งรถไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆนะคะรถก็จะลงเขาสทรนะคะเพื่อนๆหรือเขาพระใหญ่ค่ะแล้วก็จะตรงมาเรื่อยๆนะคะพอมาถึงตรงสะพานนะคะตามปกติเราจะมาจากจอมเทียนแล้วมาสะพานตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ยเราลงมาจากเขานะคะเห็นไหมคะแล้วก็ตรงมาเลยค่ะเข้าสู่เขตพัทยาค่ะก็สามารถมาได้หลายทางนะคะเพื่อนๆเข้าเขตพัทยาแล้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้เราก็สามารถนั่งไปลงตรงสี่แยกวัดชัยมงคลได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เดินไปตลาดวัดชัยมงคลค่ะเดี๋ยวก็จะถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะเราลงตรงบริเวณสี่แยกวัดชัยมงคลนะคะแล้วก็เดินผ่านตลาดวัดชัยมงคลนะคะก็จะมีของขายมากมายค่ะรวมถึงร้านทองต่างๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะก็จะมี ร้านพัทยาบิวตี้นะคะแล้วก็ตึกคอมแล้วก็ตลาดต่างๆค่ะเพื่อนๆช่วงนี้นะคะก็มีคนนะคะออกมาค้าขายตามปกตินะคะเพื่อนๆแต่ว่าตามปกตินี่จะมีผู้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยนะคะมาซื้อของกันเยอะไปหมดค่ะช่วงนี้ก็ลดลงนะคะบางตาลงไปมากค่ะแต่ก็มีนะคะเพื่อนๆก็มีพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็มีคนออกมาเดินซื้อของกันเยอะพอสมควรค่ะเพื่อนๆแต่ก็ถ้าเทียบกับสมัยก่อนก็น้อยกว่าปกติค่ะ สินค้าในตลาดนะคะก็จะเป็นสินค้ามือสองค่ะเพื่อนๆแต่ก่อนนำไปใช้นี้เราต้องเอาไปแช่น้ำยานะคะเพื่อนๆแล้วก็เอาไปซักค่ะอย่างเช่นน้ำยาเดตตอหรือไฮเตอร์ต่างๆนะคะแล้วก็การเข้าออกตลาดนะคะหลังจากที่เราเข้าบ้านเสร็จนะคะก็ต้องทำความสะอาดร่างกายค่ะเพื่อนๆนะคะอาบน้ำก่อนนะคะบริเวณนี้ก็คือหน้าบริเวณตึกคอมนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็คือ หน้าปากซอยบัวขาวนะคะ ตรงด้านหน้าก็คือตึกคอมค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมีบริการตัดผมฟรีด้วยนะคะวันอังคารกับวันศุกร์ค่ะ เนี่ยนะคะเป็นของโรงเรียนตัดผมแถวนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าประชาชนทั้งคนไทยนะคะทั้งชาวต่างชาตินะคะผู้หญิงผู้ชายก็สามารถใช้บริการได้ฟรีค่ะตรงนี้ก็คือบริเวณ หน้าตึกคอมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราพักนะคะนั่งดื่มอะไรก่อนค่ะ กลับมาถึงจอมเทียนนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ฝนตั้งเขาเหมือนฝนจะตกนะคะเพื่อนๆลมแรงมากๆค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะตกค่ะ หญิงก็คงจะกลับแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่าฝนกำลังจะตกนะคะแล้วก็เมฆตั้งเค้ามาเลยค่ะเพื่อนๆช่วงนี้นะคะก็ติดตามข่าวสารของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเพื่อนๆอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะช่วงนี้นะคะก็เข้าสู่หน้าฝนนะคะยังไงเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอากาศเปลี่ยนค่ะลมแรงมากๆค่ะเดี๋ยวไม่สบายหญิงขอตัวก่อนนะคะเพื่อนๆไว้ติดตามคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ